ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝัน
โอ๊ยตายแล้วเป็นประนอมจริงๆด้วยอ่ะแล้วอย่างนี้ประนอมจะกลับมาเมื่อไหร่นะดำเกิง
เขาจะมา จริงๆ
โดน หมาแมวหมูลุมสักขนาดนั้นแหละครับคงไม่กลับมาแล้วล่ะครับคุณผู้หญิง
พวกเธอมีสิทธิ์อะไรถึงไปไล่ประนอมเขาแบบนั้นฮะ
โธ่คุณพรพันธ์ครับ ที่พวกเราทำไปเพราะว่าพวกเราเนี่ยหวังดีนะครับ ไม่อยากให้ประนอมเนี่ยเข้ามารบกวนการทำงานของคุณหญิงครับ
เออแล้วก็รู้อยู่แล้วนี่คะว่าประนอมอ่ะสมสารกลับมาของานทำอ่ะ
แล้วยังไงนะคะ คุณพรพันธ์ก็คงไม่รับประนอมกลับมาทำงานที่นี่อีกแล้วล่ะค่ะ ใช่ไหมคะ
ใครบอกว่าเราจะไม่รับประนอมกลับมา เรายินดีรับประนอมกลับมาทุกเมื่อ ขอให้ทุกคนรับรู้ไว้ด้วย
พี่คะ แต่เรื่องนี้พรยังไม่ตัดสินใจนะคะ
แต่พี่ตัดสินใจไปแล้ว และพี่ก็เชื่อว่าพี่ตัดสินใจไม่ผิด น้องคะ ขอให้พี่ได้ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวสักครั้งหนึ่งเถอะนะคะ
ขอโทษครับ คุณพรพันธ์ครับ
หยุดพูดไปเลยนะครูชัย คุณผู้หญิงได้ตัดสินใจไปแล้ว และฉันเองก็คงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ฉันหวังว่าต่อจากนี้ไปคงไม่มีเรื่องแบบวันนี้เกิดขึ้นอีกนะ แล้วก็ไม่ต้องมาอ้างว่าทำไปเพราะหวังดี ใครทำอะไรไว้ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจตัวเองนะ
เออ อ่ะ อะนะอย่านะ อย่าอะ โกรธคือโง่โมโหคือบ้านะครับนะโมอิมานินะโมอิมานิ
กาแฟครับคุณชาย เอ้คุณชายออกแบบบ้านให้ใครอยู่เหรอครับ
บ้านพักนักเรียนโรงเรียนเวียงดอย ฉันรับปากกับครูมะลิไว้ ว่าจะช่วยสร้างบ้านพักให้
ดีเหมือนกันนะครับ ผมว่าคุณชายเนี่ยหาอะไรทำให้มันยุ่งๆเข้าไว้จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่น
ฉันคิดฟุ้งซ่านเรื่องอะไร
ก็คุณชายคิดเรื่องอะไรอยู่ล่ะครับก็เรื่องนั้นแหละครับ อ๋อ คุณชายครับ มีคนเห็นคุณพงเทพเนี่ยขับรถออกจากวิทยาลัยพลพิทักษ์เมื่อเย็นนี้ครับ แสดงว่าคุณพงเทพเนี่ยไปส่งคุณนอมที่นั่น อย่างนี้ผมว่า คุณนอมคงไม่ได้ไปทำงานที่บ้านคุณพงเทพแน่ คุณชายว่าไหมครับ
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ให้ฉันช่วยเถอะนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกเพื่อนฉันเองแหละจ้ะ
หนูขอโทษนะคะ คือ หนูว่างๆไม่มีอะไรทำก็เลยมาทำความสะอาดนะคะ
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่จ๊ะ ขอบใจนะ ทำไมฉันถึงรู้สึกคุ้นหน้าหนูเหลือเกินนะ ก่อนหน้าที่ฉันเจอหนูที่บ้านสอนนาลัยเนี่ย เราเคยเจอกันที่อื่นหรือเปล่า
เราไม่เคยเจอกันค่ะ อาจารย์คะ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า ในรูปนั้นเป็นเพื่อนของอาจารย์เหรอคะ
นัชชาเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของฉัน แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเพื่อนสนิทคนนี้ของฉันเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน รูปเนี้ยถ่ายไว้ตั้งแต่ ก่อนที่เพื่อนของฉันจะ แต่งงานนะจ๊ะ พอหลังจากนั้น เขาก็ขาดการติดต่อไป ตัดขาดครอบครัว แล้วก็ยังตัดขาดเพื่อนอีกด้วย ที่นี่นะเป็นโรงเรียนการเรือนนะคะ เราสอนเกี่ยวกับการเรือนทุกชนิดเลย มีตั้งแต่จัดดอกไม้แกะสลักผลไม้อาหารนะคะ ถ้าหนูสนใจเนี่ยหนูจะลองไปดูก็ได้นะคะ คุณชายทัศน์ มาแต่เช้าเชียว มีธุระอะไรเหรอคะ
สวัสดีครับอาจารย์ ผมว่าจะมาขอยืมคนไปช่วยงานที่รีสอร์ทนะครับ
จะให้ไปช่วยงานอะไรคะ และต้องการสักกี่คน
คนเดียวก็พอครับ คนนี้ก็ได้นะครับ ดูท่าทางจะว่างงานอยู่ ขอบคุณนะครับ เสร็จงานเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะรีบพาตัวกลับมาส่งทันทีเลยครับ ไป
เฮ้ย เดี๋ยวสิ ฉันยังไม่ได้ตอบตกลงอะไรเลยนะ เฮ้ย
เอ้า คุณชายคะ คุณชาย
ไม่ได้น้ำมนต์ยังไงพี่ก็ให้น้ำมนต์ไปไม่ได้หรอก
โถพี่พาดน้ำมนต์ขอไปเจอพี่นอมแป๊บเดียวถ้าน้ำมนต์เห็นว่าพี่นอมไม่ได้เป็นอะไรจริงๆน้ำมนต์จะรีบกลับมา
นี่น้ำมนต์ประนอมอ่ะเขาไม่เป็นอะไรหรอกถึงยังไงเขาก็ต้องเอาตัวรอดได้เชื่อพี่สิ
น้ำมนต์เคยทำผิดกับพี่นอมถ้าน้ำมนต์มีโอกาสที่จะได้ช่วยพี่นอมเพื่อชดเชยความผิดน้ำมนต์ก็จะรีบทำถ้าพี่พาดจะคิดว่าน้ำมนต์คิดบ้าไปเองก็ได้นะคะ น้ำมนต์กลัวว่าถ้าเสร็จงานเนี้ยน้ำมนต์จะไม่ได้เจอหน้าพี่นอมอีก
เนี่ยนะเหตุผลน้ำมนต์ฟังยังไงก็ไม่ขึ้นอะไรยังไงพี่ก็ไม่ให้น้ำมนต์ไป
น้ำมนต์ฝากงานของน้ำมนต์ไว้ที่มีนเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะเสียงาน
โยนงานให้คนอื่นเขาทำเนี่ยนะมันใช้ได้ที่ไหนอะน้ำมนต์ไปทำงานของตัวเองไป
นี่ยังไงพี่พาดก็จะไม่ให้น้ำมนต์ไปใช่ไหมได้ถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องมาคุยกัน
ไปทำงานของตัวเองให้เสร็จก่อนค่อยว่ากันป่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดน้ำมนต์ทำงานเสร็จพี่พาดก็จะให้น้ำมนต์ไปหาพี่นอมใช่ไหมคะขอบคุณค่ะพี่พาด
ไม่ใช่อย่างนั้นน้ำมนต์น้ำมนต์
ขอบคุณค่ะ
รอประเดี๋ยวนะนิชา พอดีเลขาป้าจัดตู้เอกสารใหม่แฟ้มเก่าๆก็เลยเอาไปเก็บไว้ที่ฝ่ายธุรการหมด คงต้องให้เวลาเขาค้นดูสักพักนะจ๊ะ ว่าแต่จะเอาประวัติของประนอมไปทำอะไรอ่ะ ป้าก็เคยบอกแล้วว่าประนอมก็แค่ลูกจ้างธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้มีประวัติพิสดารโลดโผนให้ต้องสนใจเลย
แต่นิชาว่าแม่บ้านประนอมเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ๆค่ะ
คุณชายทัศน์ก็เคยให้ลุงอาจมาขอประวัติของประนอมไป ถ้ามีอะไรน่าสงสัยอ่ะคุณชายคงไม่อยู่เฉยแน่
แล้วทัดได้ประวัติรายละเอียดทั้งหมดของแม่บ้านประนอมไปหรือเปล่าคะ
ตอนนั้นป้ากำลังยุ่งๆอยู่ ก็เลยให้แค่สำเนาประวัติการทำงานไป เห็นว่าลุงอาจจะไปสืบคนที่อื่นต่อเอง แล้วก็คงจะสืบไม่เจออะไรไม่อย่างนั้นนะคุณชายคงไม่กล้าให้ประนอมไปทำงานที่บ้านหรอกมั้ง
รอให้นิชาดูรายละเอียดของแม่บ้านประนอมนี้ก่อนดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง แล้วค่อยตัดสินใจว่าไว้ใจได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ผู้ชายที่ชอบฉวยโอกาสโดยเฉพาะกับผู้หญิง ที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า
ไม่คิดบ้างเหรอว่า คุณนอมของคุณเนี่ยอาจจะหนีไปเองเพราะกลัวความผิด
หนีไปได้ไงครับในเมื่อตั๋วเครื่องบินยังอยู่กับผมเลย
ตั๋วเครื่องบินอะไร
ผมกับน้ำมนต์รักกัน และถ้าพี่ทัศน์คิดจะห้ามไม่ให้เราคบกันนะผมบอกได้คำเดียวว่าไม่มีทาง
ฉันยังร คอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ ใครที่รักกัน